จำไว้นะ ต่อให้กิริยาภายนอกกราบมันก็ไม่ได้กราบหรอกถ้าใจมันไม่กราบ การกราบที่เกิดประโยชน์มีอยู่ไม่กี่ไม่กี่อย่างหนึ่ง กราบเพราะเห็นประโยชน์ อย่างตัวครูบาเองกราบ หลวงตา กราบครูบาอาจารย์เพราะเห็นประโยชน์ใน ตัวครูบาอาจารย์ เราได้ประโยชน์จากท่านท่านเป็นผู้สอน ท่านเป็นผู้ให้ประโยชน์กับเราให้ความรักให้ความเมตตาให้ประโยชน์ กับเราเนี่ย เราจึงกราบท่านเหล่านั้น นะด้วยความกตัญญู นะเราแสดงเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูของเราที่มีต่อครูบาอาจารย์นี่คือการกราบชนิดที่หนึ่ง การกราบชนิดที่สอง กราบเพื่อทำลายความเป็นอัตตาตัวตนความสำคัญตน นะ ทำลายกิเลสในตน เมื่อมันเห็นว่าตัวมันเนี่ยไม่อยากเคารพใครไม่อยากกราบใครรู้สึกว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่ยิ่งพยองทะนงตนขึ้น เห็นโทษเห็นภัยในสิ่งนี้เห็นภัยของอัตตาตัวตนนี้จึงทำการกราบ เพื่อทำลายตัวนี้มันไม่อยากกราบให้มันกราบนั่นนะ เนี่ยเขาเรียกว่ากราบเพื่อทำลายความเป็นตัวตน นะการกราบชนิดนี้มีประโยชน์มาก นะ การกราบที่ไม่มีประโยชน์คืออะไรการเสแสร้งในการกราบ นะกราบด้วยถูกบังคับเหมือนประหนึ่ง ทาสกับนาย นะประหนึ่งเจ้านายกับลูกน้อง นั่นคือการกราบด้วยความเสแสร้ง ด้วยมายา นะ ด้วยความดัดจริต อย่ากราบเลยอย่างนั้นนะ นะ <laughs> อย่าไปกราบ นะ นะครูบานี่บอกหมู่คณะเสมอว่า ยิ้มให้กันก็พอแล้ว ไม่ต้องกราบ ยิ้มให้กันก็พอแล้วเพราะเราถือเอาภายใน นะหากกราบด้วยความไม่เต็มใจอย่ากราบ หากกราบด้วยความไม่เห็นประโยชน์อย่ากราบอย่าไปทำเลยมันเหนื่อย นะ มันเหนื่อยตายเปล่า นะนี่คือการกราบที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างในหาประโยชน์ได้หมดเห็นไหม เนี่ยเรากราบคนอื่นกราบยังไงอะนะ เรากราบประหนึ่งว่าเขาเป็นนายเราเป็นทาสอย่างนี้เหรอ ถูกบังคับกราบเนี่ยกราบด้วยความจำยอมอย่าไปกราบเลย นะไหนเราความเป็นอิสระ ฮะ ไม่อยากกราบก็จะไปกราบก็ดิ นะไม่ชี้เอาไปกินหมูกระทะอย่างเงี้ยไม่ชวนพระไปด้วย หิวเหมือนกันนะ <laughs> เออนะ อันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นหรอกนะเป็นเรื่องของคนอื่น นะจงจับผิดตัวเองอย่าไปจับผิดผู้อื่น เราถือประโยชน์จากเขาเหล่านั้นว่าหากเรื่องนั้นมีอยู่นะมันเกิดขึ้นจริง เราก็มองว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นเพราะอะไรเรามองเห็นแล้วว่าไม่ไม่ดี เออเรายังไม่ชอบเลยสิ่งไหนที่เราไม่ชอบอย่าทำจำไว้นะ สิ่งไหนที่เราไม่ชอบแล้วอย่าไปทำเป็นอันขาด อย่างโง่ขนาดนั้น จงหาประโยชน์จากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มากระทบกับภาษาเรา จึงจะเรียกว่าผู้ปฏิบัติผู้พัฒนาจิตเรียกว่านักปฏิบัติ